ครับมาเจอกันเหมือนเดิมครับ มันจะมีขนมใหม่เข้ามานะครับ นี่เขาบอกเป็นโดนัทนะครับอืมน่ากินเดี๋ยวดูกัน วู้ สีน่ากินมากครับ โดนัทตัวนี้สีสันสดใส โดนัทเลมอนครีมเมอแรงนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่า ซีรีส์สีทอง จัดไปนะครับเขามาได้หลายวันแล้วครับ แต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ลองนะครับ ก็ลองเลยนะครับ ยอมรับว่าแพ็กเกจเขาสวยจริง ๆ นะครับ อันนี้โอ้โหไม่หักเลยนะแพ็กเกจดีจริงๆ อืมโอ้ใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวร่วงนะฮะ โอ้แพ็กเกจสวยจริงดูสีดิครับ ดูสีของโดนัทครับผมโอ้โหดูดิ แหมสีสวยจริง ๆ นะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโดนัทนะครับ แต่ข้างบนเขาเป็นอ่าอารมณ์เหมือนเลมอนนะครับ อ่า เคลือบลงไปนะครับ แล้วก็มีแป้งเมอแรงนะครับ ที่ burn ไฟมาด้วยนะ เอาเลยดีกว่าครับ ไป โดนัทเลมอนครีมเมอแรง อืม เปรี้ยวหวานหอมเลมอนนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ดูตรงกลางครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นชั้นโดนัทแต่แป้งโดนัทก็ดีครับ เขาจะเลอะๆหน่อยนะครับ ครีมเมอแรงดีนะครับ หวานเปรี้ยวนิดๆ มีความเค็มมาตัดนิดนึงนะครับ ถือว่าโอเคครับ อร่อยหอมกลิ่นเลมอนมากนะครับ ซอสเลมอนของเขานะครับเนี่ยที่เคลือบอยู่เหลืองๆเนี่ยก็ โอเคเลยครับ ใช้ได้ครับแต่จะออกหวานนะ เปรี้ยวหวานรวมกันนะครับ ใครสายแบบชอบอารมณ์แบบเปรี้ยวหวานนะครับ น่าจะชอบนะครับ เพราะว่า มาเต็มนะครับ ไม่ห่วงเครื่องกันเลยทีเดียวครับ ซอสเขาเป็นซอสฉ่ำๆนะครับ เคลือบมาเนี่ยเป็นเลมอนเคลือบมาเนี่ย ครีมเมอแรงก็ นุ่มไปเลยครับ นุ่มกรอบกรอบนุ่มอะยังไงไม่รู้อะผมพูดที่ผมรู้สึกนะครับ ตรง burn นี่จะกรอบข้างในจะนุ่มนะครับ ถือว่าเป็นโดนัทตัวใหม่ที่ รสชาติดีนะครับผมอาจจะแรงนะครับ แต่ความหวานเขาจะแรงมากนี่ยังรู้สึกหวานในปากอยู่เลยนะครับ โอ้โห มีครีมเลมอนตัดถือว่าช่วยได้นะครับ เขาคิดมาแล้วนะ <laughs> จะเลอะๆหน่อยนะครับ ครีมเมอแรงก็ดีนะครับ นุ่ม หอม หวานหวานหวานหมดนะฮะ แต่ผมว่ามันรสชาติค่อนข้างรุนแรงนะ ค่อยๆกินนะครับ เร่งไม่ได้นะครับ เร่งไม่ได้ ต้องลองค่อยๆกินนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสายหวานนะครับ เขาน่าจะชอบนะ เพราะว่ารสชาติเขาทำมาค่อนข้างถึงนะครับ และแรงด้วยนะครับ นะครับ ก็เพิ่งเป็นเมนูใหม่ที่ add on ลงมานะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปตำกันได้นะครับ โดนัทเลมอนครีมเมอแรงนะครับ จากโยโกโดนัทไปครับผม หมดไหม อืม